อ่ะ
อ่ะ
ถามถึงทริปพังงาหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
ทริป
พังงา
ใครไปพังงา
อ้าวล่าสุดไงไม่ใช่หรอ
พังงาน
เออ
นั่นแหละคล้ายๆกัน
ไง
อยู่ใกล้ๆกันอ่ะอยู่ใกล้ๆกัน
เป็นไงบ้างคะ
อยู่คนละทะเลเลย
อ่ะโปนเราฝากอ่านช่างไปเถอะค่ะ
<laughs> อ๋อไม่ก็ไปทั้งสองที่แหละฮะก็ทั้งพังงาและทั้งพังงาน
ไปด้วย พี่คุณมามองกล้อง
ครับ
ทริปนี้เป็นไงบ้างคะ
เอาตัวเองถามแล้วก็คุยกับตัวเอง ครับ ดีครับไป ช่วงนี้เดินทางผมรู้สึกว่า เงียบดีฮะสงบดีแล้วก็ ไปกับ คนที่
น่ารัก
สำคัญก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับ
เออเห็นมีรูปสวยๆมาเพื่อเทียบเลย
ครับ ครับก็ ตัวผมเองแล้วก็รวมถึง
คุณแฟน
คุณแฟนเรียกว่าคุณแฟนแล้วกัน <laughs> คุณแฟนเขาก็เป็นคนที่อินกับเรื่องของดีไซน์เรื่อง photography เรื่องถ่ายรูปก็เลย ในเวลาว่างเราก็ถ่ายรูปกันนะฮะ
เก็บไว้เป็นพรีเวดดิ้งอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะ
แค่นี้เลยเหรอ
อ้าว
หลายคนแบบ
ไม่ก็คนชอบถ่ายรูปก็ถ่ายรูปมันอาจจะไม่ได้ต้องมีนัยยะอะไรขนาดนั้น
อ่า ไม่ก็ ก็เห็นเพื่อนมา
ส่วนเรื่องของ pre wedding ก็พูดตรงๆคือ อาจจะ รู้สึกเขินหน่อยถ้าสมมติว่าเราจะทำสไตล์นั้นนะฮะคือถ้าเราจะทำอะไรอย่างนั้นผมว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
เราต้องเป็นแบบนั้น แต่เห็นเพื่อนมาแซวเลยว่าแบบมาเชียร์ว่าแต่งเลยแต่งเลยอะไรอย่างงี้กัน
ก็เป็นเรื่องที่คุยกันไว้ฮะแต่ว่าก็ ทุกอย่างก็มีเวลาของมันนะฮะ
จริงๆมีวางแผนไว้แล้วใช่ไหมคะว่าจะประมาณช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็นเป้าดีกว่าเรียกว่าอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ เราทั้งคู่ก็คุยกันไว้แล้วก็เมื่อเราพร้อมเราก็ ค่อยก้าวไปถึงจุดนั้นฮะคือ
กดดันไหมคะมีคนรอดูงานของพี่อนันดาเยอะ อยากเห็น
หลายคนเชียร์ไงพี่อนันดาอยากเห็
โดยเฉพาะนักข่าว
ครับ
นงานแต่งพี่อนันดา
<laughs> คือถ้าให้พูดในแง่ว่าแบบมันจะออกมายังไงเนี่ยผมยังคิดไม่ ไปถึงจุดนั้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับผมเหมือนกัน แบบพูดตรงๆเลย ก็แค่รู้สึกดีใจที่ว่า สิ่งที่เราอาจจะไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่ในชีวิตเราเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ คราวนี้ผมขอเป็นทีละ step ทีละ step แล้วกันเนาะเพราะว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนผมยังนึกไม่ออก เพราะชีวิตนี้คือไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้
แต่ว่า
ก็เลยแบบ
ช่วงที่ผ่านมาคือแค่แวบอยู่ๆก็แวบขึ้นมาใช่ไหมพี่อนันดาว่าอยากมี แบบนั้น
เปล่าหรอกผมรู้สึกว่าพอมันมาถึงจุดหนึ่งในชีวิตเนี่ยคือการที่เราจะร่วม ใช้อนาคตกับใครสักคนเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ที่สำคัญมากสำหรับผมใน
แต่
ละกันนะเพราะว่า เราเองเราก็รู้สึกว่าแบบมันคงเป็นสิ่งที่ดีเนาะถ้าเราจะมี partner ที่จะแบบ เดินคู่เราไป ในอนาคตนะครับ
แล้วจุดนั้นที่ว่า step ที่เราอยากจะแต่งงานมันน่าจะเป็นแบบไหนอะคะความรู้สึกตอนนั้นเราคิดว่าเนี่ยแหละใช่แล้ว แต่งเลย
มันมี moment อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากแต่ง
คือ มันก็คงมีหลายนัยยะแหละฮะว่าคำว่าพร้อมมันก็ มันเป็นสิ่งที่ผมนิยามคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมฮะมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องคุยกันสองคน คราวนี้ มันก็มีเรื่องของครอบครัวเรื่องของสังคมที่เราก็ต้องคำนึงถึงด้วย ก็ต้องคุยหมดทุกอย่างฮะแล้วก็พอเมื่อมันพร้อมจริงๆมันก็ เราก็จะรู้ว่าเราพร้อม
ถือเป็นคนแรกเลยไหมคะที่เราฝันแบบนึกภาพแต่งงานกับเขา
ใช่ครับก็เป็นครั้งแรก ที่รู้สึกว่า มีภาพนี้ ที่มันจะเกิดขึ้นได้จริงฮะ
อะไรที่ทำให้พี่นันดารู้สึกว่าเขานั่นแหละทำให้เรามีภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่นันดา
ไม่รู้อ่ะมันคือทุกอย่าง มัน คือถ้าผมจะให้มาจำกัดความว่า ความหมายของความรัก มัน แบบสั้นๆคมๆให้ทุกคนแบบได้ยินที่นี่มันอาจจะยากไปนิดหนึ่งอะฮะมันคงต้องนั่งคุยกันเป็นชั่วโมงอะฮะ คือ มีเวลาไหมล่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้น
ไม่เพราะหลายคนรู้สึกแบบเฮ้ยช่วงนี้พี่นันดาดูหวานๆอะไรอย่างงี้ดูจากภาพในไอจีนะคะ
ครับก็ ครับ ครับไม่รู้จะไม่พูดยังไงคือตัวเองทักมาเราก็เขินอ่ะก็ไม่ค่อยได้มีแบบ มุมอย่างนี้เกิดขึ้นกับผมก็เลยก็รู้สึกดีฮะก็ดีฮะก็เนี่ย มือไม้สั่นหมดเลยเนี่ยไม่รู้จะตอบยังไงเนี่ย <laughs> ครับ
เราคิดว่ามันคือโรแมนติกใช่ไหมช่วงนี้แบบตั้งแต่มีเขา
คือ ผมว่ามันเป็นเรื่องของ จะเรียกว่าอะไรดีคือมันเหมือน เมื่อเราเห็นภาพ ว่าเราจะเดินหน้าไปกับใครสักคนเนี่ย มันเกิดความอุ่นใจอะไรบางอย่าง มันเกิดความ เหมือนแบบ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคง เข้าใจความรู้สึกของผมตอนที่ผมบอกว่า เคยตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกแบบเรา เว้งว้างแล้วเราแบบ เหมือนแบบเราไม่รู้ว่า เรา ทำอะไรไปเพื่ออะไรใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร และบางทีพอเราเจอสิ่งเหล่านั้นเนี่ย แล้วมันเหมือนแบบเราพบทิศทางอะไรบางอย่าง ได้ความเว้งว้างนั้นมันก็หายไป แล้วมันก็ถูกทดแทนด้วยความรักมั้งหรืออะไรเงี้ยพูดไม่ถูกประมาณนี้แหละ
โรแมนติก
โรแมนติกมาก
ซึ่งสำหรับเราก็คือการเจอเขาถูกต้องไหมคะ
ปีหน้า
ฮะ
สำหรับเราก็คือการเจอเขานี่แหละ
ก็คงใช่ฮะครับ
จริงๆเขารู้ไหมคะว่าเรารู้สึกกับเขาขนาดนี้
ก็หวังว่านะ
ไม่เคยพูดกับเขาเดี๋ยวพูดกับเรา
ครับครับ ครับก็หวังว่า <laughs> ต้องรู้สิต้องรู้สิฮะคือ
ปีหน้าไปเลยไหมคะ
อะไรนะ
ปีหน้าเลยไหม ลุ้นไหมลุ้นได้ไหมคะปีหน้า
ก็ ไม่ คือ ไม่รู้ฮะคือมันยัง
จากแกน
คือมัน มีหลายอย่างที่เราต้องคุยกันนะ แต่ เอาเป็นว่าได้มี การคุยกันถึงเวลา
แล้ว
แต่ว่าไอ้ตรงนี้ผมยังขออนุญาตยังไม่แชร์เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องข้างในอะเนาะเพราะมันมีหลายอย่างที่เราต้องคุยกันข้างในอะไรเงี้ยนึกออกปะ
ได้
แต่ไม่รีบเนาะพี่
นึกออกปะ หืม
ไม่มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
ผมอะฮะ ใช่อ๋อไม่น่าจะคือถ้าเป็นสไตล์ผมเนี่ยผมชอบทำทุกอย่างแบบค่อนข้างละเอียดนะ
มีแบบแผน
คือเราก็ เพราะว่ามันคือทั้งชีวิตใช่ไหมฮะคือยิ่งในสมัยนี้คือแบบคนเขา แบบแต่งงานกันง่ายเลิกกันง่ายผมก็รู้สึกว่าแบบ จะทั้งทีก็ เอาให้มันทั้งชีวิตดีกว่าไหม
แต่เรื่องลูกยังเหมือนเดิมไหมคะ
ครับ
เรื่องลูกยังเหมือนเดิมไหม
ก็เหมือนเดิมนะคือ ให้พูดว่าไงดีคือ ไม่ได้ ทั้งผมกับณัฐนี่คือไม่ ได้คิดว่าคำว่าครอบครัวนี้จำเป็นที่จะต้องมีลูก ซึ่ง ทางครอบครัวผมทางครอบครัวเขาก็ค่อนข้าง ให้พื้นที่สำหรับเราทั้งคู่ที่จะ ใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการกันแต่ว่าใครจะไปรู้ในอนาคตผมก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีผมอยู่กับเพื่อนเพื่อนเขาแบบโอ้โห แบบ มึงอยากเป็นพ่อมากเลยใช่ไหมแบบเห็นเรากับเด็กแล้วเขาแบบทำไมดูแบบอินกับเด็กมากเราก็ไม่รู้ตัวเพราะแบบไม่รู้อาจจะอยู่ในจิตใต้สำนึกลึกๆมั้ง แต่ไม่ได้คิดนะไม่ได้คิด ไม่ได้อยู่ในแผน
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ